เดี๋ยวข่าวแรกครับอย่างที่เกริ่นบอกคุณผู้ชมไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะเป็นน้ำมนต์ฮะค่อนข้างแปลกนิดหนึ่งฮะมันเป็นน้ำฮะไหลออกมาจากรูปปั้นช้าง
ค่ะ ค่ะ หืม
มันไหลออกมาได้ยังไงเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันฮะ
มีดำน้ำให้ด้วย
พาคุณผู้ชมฮะนี่เลยฮะก่อนที่จะไปพิสูจน์นะไปกราบพระกันก่อนครับที่วัดป่าหัวตลุกวนารามอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับไปพิสูจน์รูปปั้นช้างเทวดาฮะเมื่อไปถึงบริเวณลานด้านหน้าก็จะพบกับพระองค์ใหญ่นะฮะแล้วก็รูปปั้นช้างทั้งหมด4ตัวนี่แต่มี1ตัวครับแปลกกว่าตัวอื่นๆเขาบอกว่าลักษณะพิเศษมันอยู่ตรงที่จะงอยปากช้าง
อืม
มันจะยาวกว่าตัวอื่นนี่
อ๋อนี่ไงที่วงสีแดงๆพี่แบงค์
เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีคราบหินปูนที่ย้อยลงมาอันนี้แนะนำให้หาทันตแพทย์นะฮะถ้าคราบหินปูนเยอะขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าที่แปลกฮะน้องลูกบาศก์ฮะมันมีน้ำไหลออกมานะฮะไหลออกมานะแต่เขาบอกแบบนี้
ค่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงพี่แบงค์
นี่มันมี
จับจังหวะที่น้ำหยดลงมาเนาะ
นี่แต่เขาบอกว่าโดยนานๆสักทีเนี่ยมันจะค่อยหยดลงมาสักหยดหนึ่ง
อ๋อข้างล่างมีโอ่ง
คือ ก็เอาเนี่ยฮะเอาโอ่งเนี่ยมาลองไว้นะครับถ้าวันไหนอากาศร้อนเนี่ยก็จะหยดลงมาเร็วขึ้นจนทางวัดอ่ะก็นำโอ่งมังกรนะมาลองตั้งไว้นะฮะทุกวันนี้ฮะน้ำเกือบเต็มโอ่งแล้วนะครับซึ่งประธานกรรมการวัดนะฮะก็คือคุณเดชาอินสนครับบอกแบบนี้ครับว่าช้างตัวนี้นะฮะหลวงปู่เจ้าอาวาสวัดเห็นครั้งแรกแล้วถูกใจมากมีทั้งหมด4ตัวแต่ประทับใจตัวนี้เป็นพิเศษครับก็เลยตัดสินใจซื้อกลับมาไว้ที่วัดครับโดยหลังจากนำกลับมาแล้วได้ทำฐานให้ช้างแล้วก็อยู่สูงประมาณพื้นดินประมาณสัก1เมตรนะครับให้มีความสวยงามจากนั้นอยู่มาไม่นานครับก็พบว่าช้างตัวนี้นะฮะมันก็มีน้ำไหลออกมาจากจะงอยปากชาวบ้านก็พูดกันว่าเอ๊ะสงสัยเนี่ยเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็ต้องเป็นช้างเทวดาอย่างแน่นอนนะครับหลายคนก็มีความเชื่อแบบนี้นะน้ำที่มันหยดลงมานะฮะทีละเล็กทีละน้อยนะฮะหรือว่าเก็บไว้ในโอ่งนี่นะบางคนก็กลับไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เชื่อว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเอาไปพรมบ้านพรมรถบ้างนะฮะก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าประเด็นนี้นะฮะมุมมองด้านวิชาการครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอาจารย์เคยอธิบายแบบนี้ครับว่าเรื่องที่มีน้ำไหลออกมาจากรูปปั้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันชื้นเย็นน้องปาด
ค่ะ
ทำให้เกิดน้ำค้างนะครับคล้ายๆเหมือนแบบตอนช่วงเช้าเราจะเห็นใช่ไหมมันมีน้ำค้าง
อ๋อเป็นแบบนั้นอืม
อยู่ตรงใบไม้แบบนี้นะครับโดยมักจะสะสมบริเวณที่รูปปั้นมีความหนาแน่นของวัสดุที่ใช้สร้างแล้วก็อยู่สูงนะฮะแล้วก็พบว่าตรงจุดนั้นน่ะมันเย็นกว่าตรงจุดอื่นๆ
อ๋อ
อันนี้เป็นมุมมองด้านวิชาการนะฮะส่วนชาวบ้านเชื่อว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ผิดนะ
ค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อที่มีคำอธิบายทางวิชาการแล้วกันคุณผู้ชมก็เรื่องราวแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่มีข้อพิสูจน์ละกัน
ครับ ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ